สวัสดีครับพบกับผม NENO GAMEMER TV ครับอ่าวันนี้จะพาทุกคนมาสอนทำเมาส์นะครับเปลี่ยนรูปเมาส์กันนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีเมาส์ก่อน เมาส์อยู่ไหนวะ เอาหาเมาส์ไม่เจอวะอ่ะเจอแล้วครับ ก็อย่างแรกก็ไปโหลดเมาส์นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็หาโหลดได้ที่ Google Chrome นะครับในเน็ต เว็บก็นี่ครับ เว็บนี้ เว็บนี้นะครับ Console สี่ ยู นี่นะครับ ก็เข้าไปหาโหลดได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ก็เข้ามาในช่องนี้นะครับ สแกนนี่นะครับ Windows เจ็ด ก็เข้าไปเลย แล้วก็ con เข้าไป con แล้วก็เนี่ย Console Panel แล้วก็เข้ามาที่เมาส์ครับ แล้วก็นี่อันที่สองครับ จากนั้นก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เบลก็ตั้งครับ ก็ตั้งคุณเอาไว้ที่ไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ แล้วก็คุณก็เลือกนี่ครับ แล้วก็ตั้งไว้อันสุดท้ายนี่นะครับ กดแอร์นี่นะครับ โอเค ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย